พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน รายการมองไกลประจำวันพุธที่ 24 กันยายนในวันนี้ มีหลากหลายเรื่องราวนะครับที่ได้ สนทนากับท่านทั้งหลาย หลากหลายเรื่องนะครับก็ตามความที่ท่านทั้งหลายได้ดูตั้งแต่รายการ ข่าวในช่วงเช้า ก็มีหลากหลายประเด็น ประเด็นแรกนี่นะครับที่อยากจะต้องพูดกันก่อนนะครับก็คือเรื่องพี่น้องเรา เมื่อวานนี้ก็มี2กรณีด้วยกัน นะครับหนึ่งก็คือการจากไปของพันตำรวจโทอดุลบุญเศรษฐ์นะครับเมื่อวานนี้มีพิธีรดน้ำศพ ในส่วนของนปช.นั้นจะเป็นเจ้าภาพนะครับสวดพระอภิธรรม นะครับในวันเสาร์นี้ นะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องของเพื่อน ที่ร่วมชะตากรรม กันมานะครับก็ไปร่วมกันได้นะครับในการสวดอภิธรรม นะครับกับการจากไปของพันตำรวจโทอดุลบุญเศรษฐ์นะครับณวัดเทพศิรินทร์ซึ่งท่านทั้งหลายก็รู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะครับวันเสาร์นะครับเราก็ไปกันที่นั่น อีกกรณีหนึ่งนั้นนะครับเมื่อวานนี้คุณเจ๋งดอกจิกยศวลิตชูกล่อมนะครับก็ได้รับการปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศแห่งความชื่นมื่นนะครับพวกผมเองที่ไม่ได้ไปที่เรือนจำนั่น ก็อธิบายกับคุณเจ๋งได้ฟังว่าเราจะต้องทำอะไรกันบ้างในระหว่างนี้แต่ว่าก็มีการนัดหมายนะครับที่มีการพบปะกันอะไรกันมีการคุยโทรศัพท์ นะครับแสดงความรู้สึกยินดีนะครับกันและกัน และก็มีความวาดหวังว่า พี่น้องเราที่เหลือนะครับจะได้รับโอกาส และก็ จะมีความโชคดีแบบที่ คุณเจ๋งดอกจิกได้รับเมื่อวานนี้ ไม่ว่าจะเป็นจ่าประสิทธิ์นะครับคุณทอมดันดีนะครับอีกหลายๆคน ที่ยังต้องรับชะตากรรมอยู่นั่น ก็หวังว่าจะได้รับความเมตตาจากศาลเช่นเดียวกัน นี่ก็คือบรรยากาศที่มีทั้งดีใจและมีทั้งเสียใจ เรายังมีภารกิจจะต้องเดินหน้าต่อไปกันมากมาย บรรยากาศของบ้านเมืองในเวลานี้เนี่ยนะครับ อย่างที่เราทราบกันว่า บางเรื่องเนี่ยมันเกินความคาดหมาย เช่นการที่ประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับที่นักท่องเที่ยว2คนที่เพิ่งเสียชีวิตที่เกาะเต่า ซึ่งดูท่วงทำนองของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8 พลตำรวจโทปัญญามาเม่นแล้วเนี่ยนะครับคาดว่าคงจะได้ตัว คนร้ายนะครับในระยะเวลาที่ไม่เนิ่นนานแล้วนะครับถ้าเป็นไปตามสิ่งที่พยายามจะสื่อสารกันนั้น แต่ที่ปรากฏการหนึ่งนะครับที่เราไม่ค่อยจะแลเห็นกันนั้น คือทางอังกฤษนะครับประกาศนะครับพูดได้ง่ายว่าไม่ยอมรับรายชื่อที่ทางการไทย จะส่งตัวเอกอัครราชทูตคนใหม่ไปดำรงตำแหน่ง นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเช่นเดียวกันว่า ทางอังกฤษนั้นนะครับได้มีเหตุผลอะไร มีสาเหตุอะไร ในการที่ไม่ยอมรับชื่อบุคคลที่ทางการไทยจะส่งไปเป็นเอกอัครราชทูต นายกรัฐมนตรีก็พูดชัดเจนว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นก็จะส่งรายชื่อคนอื่นไป พูดง่ายๆว่าก็เปลี่ยนรายชื่อเป็นคนใหม่ แต่ว่าในทางความรู้สึกกันนั้นเนี่ยนะครับมันก็สะท้อนออกมาตามรูปแบบต่างๆเช่นเดียวกับข่าวเมื่อเช้าเนี่ยนะครับที่ท่านทั้งหลายได้ฟังจากสี่สาวนั่งจัดรายการกันนั้น คือกรณีของประเทศซาอุดิอาระเบีย ความจริงเนี่ยนะครับกรณีนี้เกิดมานานแล้วร่วมๆ20 ปีแล้ว กรณีนักธุรกิจเชื้อพระวงศ์นะครับของซาอุดิอาระเบียนายอาลูเวลี่นะครับถูกอุ้มฆ่านะครับถูกฆาตกรรม และก็ปรากฏว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น เขาพยายามแสวงหาข้อเท็จจริง มีการจ้างชุดนักสืบต่างๆที่จะทวงหาความยุติธรรมให้กับครอบครัวของนายอาลูเวลี่รวมกระทั่งดวงวิญญาณของนายอาลูเวลี่ จะเห็นอย่างชัดเจนว่านะครับในกระบวนการยุติธรรมตั้งต้นนั้นนะครับได้มีการยกฟ้องนะครับตอนนั้นนะครับยังถูกดำเนินคดีในสารระบบปกติ ต่อมานี่นะครับ ก่อนคดีจะขาดอายุความ ได้มีการร้องไปยัง DSI DSI ก็รับเรื่องนี้เป็นคดีพิเศษ ขณะนั้นพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นอธิบดี DSI นะครับ ก็ปรากฏว่า ก็ดำเนินการคดีเรื่องนี้ แล้วรีบนำเนี่ยนะครับพูดง่ายๆว่ารวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด เพื่อจะชี้ให้ศาลเห็นว่าเป็นหลักฐานใหม่ ก็ส่งให้อัยการอัยการก็ ส่งฟ้องศาลนะครับพูดง่ายๆว่า เหลืออีกนะครับเดือนเศษๆคดีนี้จะขาดอายุความครบ20 ปี แต่ว่าผลพวงในระหว่างนะครับในช่วงห่วงเวลาก่อน20 ปีนั้น ทางการซาอุดิอาระเบียนั้นเขาได้ลดความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศไทย เดิมเนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยนะครับแรงงานไทยที่เรียกว่าไปขุดทองที่ซาอุ ศิลปินเพลงถึงขนาดเขียนเพลงซาอุดรเนี่ยนะครับคาราบาวใครก็ได้ยินกัน เพื่อจะชี้ให้เห็นว่าคนอุดรนั้นนะครับไปทำงานที่ซาอุเป็นส่วนใหญ่ นะครับถูกหลอกไปพูดง่ายๆว่าถูกบริษัทนายหน้าค้าแรงงานนี่ครับหลอกทำท่าจะไปซาอุดิแต่ไม่ได้ไปซาอุดิก็มีแต่ว่าโดยแรงงานโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยมหาศาลนั้นอยู่ที่ซาอุดิอาระเบีย ปรากฏว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์กรณี นักธุรกิจเชื้อพระวงศ์คนนี้เนี่ยนะครับถูกอุ้มฆ่าและไม่มีการดำเนินคดีหาคนร้ายให้ได้นั้น เขาก็ลดความสัมพันธ์ทางการทูตจากระดับเอกอัครราชทูตเหลือในระดับอุปทูต ปรากฏว่านะครับในช่วงก่อนที่จะมีการฟ้อง พลตำรวจโทคนหนึ่งซึ่งขณะที่มีเหตุนั้นเขายศพันตำรวจโทไม่ต้องเอ่ยชื่อท่านทั้งหลายก็ทราบอยู่แล้ว ก็ปรากฏว่า ทางอุปทูตนั้นเนี่ยนะครับ เขาเดินพบหมดไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสิ่งที่เขาจะไปพบได้ เพราะเขารู้ว่า ถ้าไม่มีการสั่งฟ้องและก็ปล่อยให้คดีขาดอายุความนั้น ทางการซาอุดิอาระเบียนั้น จะไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตัดสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศไทย DSI เนี่ยครับรู้ดีที่สุด ก็พยายามดำเนินการเนี่ยนะครับเพราะว่าทางการซาอุเอง นะครับเขาเองก็ทำหน้าที่ในการทวงความยุติธรรมให้กับคนในชาติเขา ทำทุกวิถีทาง ศาลก็ประทับรับฟ้อง นะครับแต่ว่าในศาลการพิจารณาของศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับมีการยกฟ้อง ขณะนี้อยู่ในชั้นของการอุทธรณ์ แล้วต่อมาเนี่ยนะครับก็ปรากฏการว่า ทางการซาอุดิอาระเบียเองก็ยังมีความไม่สบายใจ นะครับ ลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตอีกคือเรียกอุปทูตซาอุดิอาระเบียกลับ จากเอกอัครราชทูตนะครับเรียกกลับเหลือเฉพาะอุปทูต บัดนี้เนี่ยนะครับอุปทูตก็ไม่อยู่แล้ว นะครับเหลือเฉพาะเจ้าหน้าที่สถานทูตนะครับที่ทำหน้าที่รักษาการอุปทูต บรรยากาศแบบนี้ที่น่าห่วงใยก็คือว่า เรื่องแรงงานนั้นเนี่ยนะครับจบเฮมายาวนานแล้ว ที่จะไปค้าแรงกันที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย หรือภาษาเนี่ยนะครับผู้ใช้แรงงานก็เรียกว่าไปขุดทองที่ซาอุนั่น ก็ปรากฏว่าสูญเสียมายาวนานแล้ว จากความยุติธรรมที่เขาแลเห็นว่าคนของชาติเขาไม่ได้รับในประเทศไทย แต่สิ่งที่เรามีความไหวหวั่น นะครับนั่นก็คือว่าถ้าซาอุดิอาระเบียลดความสัมพันธ์ทางการทูตมากกว่านี้นั่นคือยกสถานทูตออกจากประเทศไทยเลย เราจะกลายมีปัญหาทันทีกับพี่น้องชาวมุสลิมซึ่งจะต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่เมืองเมกะซาอุดิอาระเบีย นะครับซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตของพี่น้องมุสลิม เวลานั้นเราก็พูดถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกันว่า เราจะต้องไปพึ่งโควต้าเนี่ยนะครับต้องไปที่พนมเปญหรือจะไปที่กัวลาลัมเปอร์ ซึ่งทั้งสองประเทศนั้นเนี่ยนะครับ พี่น้องมุสลิมเขาก็เต็มพื้นที่กันอยู่แล้วจะเป็นความยากลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับจึงมีการพยายามส่งเสียงกันมาโดยตลอด และทางการซาอุดีอาระเบียเองเนี่ยนะครับเขาไม่อยากให้เกิดสิ่งนี้ แต่นี่เนี่ยนะครับมันก็ลดตามลำดับจากเอกอัครราชทูตและก็ลดเหลืออุปทูตบัดนี้เนี่ยครับอุปทูตก็ลดลงเหลือเฉพาะเจ้าหน้าที่แล้ว ความสัมพันธ์ที่มันถดถอยเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่น่าห่วงใย ซึ่งนะครับกรณีของซาอุดิอาระเบียนั้น ผมเองก็ต้องให้ความยุติธรรมกับรัฐบาลชุดนี้ว่า มันเป็นเรื่องที่สะสมกันมายาวนานร่วม 20 ปีแล้วนะครับซึ่งไม่ได้พูดได้ง่ายว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับรัฐบาลชุดนี้ตรงๆนะครับแต่ว่าปรากฏการณ์ณขณะนี้นั้น มันอยู่ในขั้นตอนว่าซาอุดิอาระเบียนั้นลดความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศไทยตามลำดับ บางคนเนี่ยนะครับถ้าเกิดลัทธิความคลั่งชาติ ก็จะพยายามพูดอ่านว่าจะไปแคร์อะไรกับซาอุ มันต้องแคร์ครับ เพราะพี่น้องมุสลิมเนี่ยนะครับเป็นพี่น้องร่วมชาติกับเรา เขาต้องไปประกอบพิธีฮัจญ์ที่เมกะซาอุ นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของความนะครับเรื่องศักดิ์ศรีที่จะมาพูดกัน นะครับแต่ว่าเรื่องที่มันเป็นสาระสำคัญก็คือว่า ความไม่สบายใจของซาอุดิอาระเบียนั้น ต้องคุยกัน ถ้าเห็นว่านะครับเขาไม่สบายใจในเรื่องความยุติธรรมเรื่องใด ทางการของประเทศไทยต้องคุยกับเขา ในทุกมิติทุกเรื่องราวเพราะซาอุดิอาระเบียเขาก็มีข้อมูลเพราะเขาทำการบ้านมาเต็มเหยียดเหมือนกัน นี่ว่ากันตามแฟร์ๆเนี่ยนะครับ แต่ว่าเมื่อเหตุการณ์เนี่ยนะครับมันตาลปัตรขึ้นมา และเขาเห็นว่าเขาไม่สามารถคุ้มครองคนในชาติของเขาที่มาตายในประเทศไทยได้ เขาก็ต้องแสดงเดชที่เขาสามารถกระทำได้คือเรียกเอกอัครราชทูตกลับลดความสัมพันธ์ทางการทูตและล่าสุดนี้นะครับเรียกอุปทูตกลับเหลือเฉพาะเจ้าหน้าที่ นั่นหมายถึงว่าสุดท้ายเขาเรียกเจ้าหน้าที่กลับหมดก็เหลือเฉพาะตัวสถานทูต